อ่ารับเรามาต่อกันเลยนะครับ ผม วันนี้ผมจะมาทำ ไฟล์วิดีโอที่เลื่อนรูปเลื่อนรูปนะครับ จะใส่เพลงหรือใส่เสียงอะไรก็ได้นะครับ ผมลองใส่เสียง เอาเสียงเพลง เพลงนี้ละกันนะครับ ใส่ไปเลยครับ แล้วหารูปมาครับ หารูป รูปอะไรก็ได้อะครับ ผมจะเอารูปนี้ รูปนี้ รูป รูป รูปนี้นะครับ รูปนี้ด้วย แล้วก็กด Open ครับ แล้วก็ดึงมาใส่เลยนะครับ นี่ครับ มันจะบอกว่าขนาดแค่นี้ครับ กดโอเคครับ หรือถ้าจะเปลี่ยนนะครับ ไปกดที่วิดีโอ เปลี่ยนแบบ Full เอช ดี นะครับ ภาพก็จะออกมา เล็กขนาดนี้นะครับ หรือว่าผมจะเอาภาพอื่นที่มีขนาดใหญ่กว่านี้นะครับ ผมลองเอาภาพนี้มาใส่เลยนะครับ เมื่อกี้เราปรับเป็นขนาด Full เอช ดี ก็ประมาณนี้แหละครับ อ่า แล้วก็ดึงภาพ มาใส่เลยนะ ไม่ต้องกลัวครับว่าภาพจะไม่พอครับ สมมุติว่าผมจะเอาภาพอีกนะครับ ก็กดนี้อีกครับ เอาภาพนี้อีกครับ ภาพยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ ผมขอตัด ไฟล์เพลงแล้วกันนะครับ ให้เหลือ สั้นลงนะครับ เพื่อที่ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ อ่า ตัดท่อนแรก นี่นะครับ ตัด ตัดตรงนี้ กดตัดไปเลยนะครับ ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ แต่เราไม่ต้องกลัวครับ ให้ปรับขนาดภาพภาพภาพนะครับ ภาพนะ โอ้ สับสนแล้ว กด delete ไปเลยนะครับ ถ้าภาพนั้นไม่ต้องการนะครับ เรามาย่อให้เล็กๆดีกว่าครับ ดึงมาใส่เลยนะครับ นี่ครับผมภาพก็จะกลายเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วถ้าเราจะใส่เอฟเฟกต์ล่ะครับ นี่นะครับ กดนี่เลยนะครับ สมมุติผมจะเอาเอฟเฟกต์นี้แล้วกันนะครับ ให้ดึงใส่เลยครับ จากภาพนี้มันก็จะเป็นเอฟเฟกต์นี้แล้วก็มาภาพนี้นะครับ แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์นี้ต่อนะครับ ใส่ไปเรื่อยๆครับ วิดีโอของคุณจะได้สวยงามมากขึ้นนะครับ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ว่ากันครับ อ่ะลองเรามาลองเล่นดูนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ดึงนะครับ ดึงนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ครับ ไม่ต้องกลัวครับ เพราะภาพเอฟเฟกต์มันมาแทรกนะครับ มันมาแทรกก็ต้องย่อให้เล็กลงนะครับ นี่นะ ย่อภาพให้เล็กลงครับ หรือว่าเราจะเอาเพลงหรือรูปไม่เท่ากันก็ได้นะครับ ตามใจครับ นี่นะครับ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ เรามาดูผลงานของเรากันดีกว่านะครับ ภาพก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ของผมอาจจะแหลกหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่า เรามาพอกันดีกว่านะครับ เราลอง เราคิดว่ามันแบบมันไม่สวยนะครับ ก็ใส่เอฟเฟกต์เข้าไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ เพื่อเพิ่มความสวยงาม จะเป็นภาพหรือเนื้อหาก็ได้นะครับ นี่ก็คือเนื้อหานะครับ ถ้าเรากดลบ ก็เราก็ลองเอาภาพอื่นนะครับ เมื่อเราผมจะหาภาพมานะครับ ผมลองหาภาพนี้มานะครับ มาต่อมาแทรกเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ จะเป็นรูปลักษณะอย่างนี้นะครับ ถ้าเราจะใส่นะครับ ก็เพิ่มขนาดนะครับ ประมาณนี้หรือเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เอาผมประมาณนี้ เอาสี ผมเอาสีแดงแล้วกันนะครับ ผมลองเขียนว่าสวัสดีครับ นี่ครับตัวหนังสือก็จะโผล่มาตรงกลางนี้ใช่ไหม เราลองปรับขนาดให้ใหญ่กว่าเดิมนะครับ เราต้องลากคุมก่อนนะครับ แล้วก็กด หรือว่าจะเพิ่มความหนา นี่ครับ หนาขึ้น สามารถเปลี่ยนตัวหนังสือได้นะครับ อ่า เราคิดว่ามันเหมาะแล้วนะครับ ก็กด save นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ให้เลือกอันนี้นะครับ จะเลือกเป็นอะไรก็ได้นะครับ เลือกเป็น เอฟเฟกต์ แล้วกันนะครับ อ่า รอสักครู่ครับ นี่ครับนะ Fish เหมือนเดิมนะครับ อ่า ผม ผมจะไม่รอให้มันโหลดแล้วครับ ผมก็ cancel ได้ผลงานมาแล้วก็ไปดูที่มัน save ไว้นะครับ ที่ save ไว้ก็จะมีลักษณะค่าอย่างนี้นะครับ วันนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวผมจะหาข้อมูลใหม่ๆมาเพิ่มนะครับ